อาหาร
อุ้ยท้องฟ้าสวยอ่ะ น่ะ
อีก 600 เมตรใช้สองช่องทางซ้าย
น่ะมันสีฟ้าน่ะ
เพื่อใช้ทางออกไปทางถนนปู่เจ้าสมิงพราย รามา III โรด
ตรงนู้นตึกอยู่ตรงนี้มันไม่มีตึกนะ
อืมสะพานสวยพ่อถ่ายยังถ่ายซ้ายมือ
อืม
เห็นยัง ฝั่งนู้นอ่ะ
เออนะ
ใช้สองช่องทางซ้าย เพื่อใช้ทางออกไปทางถนนปู่เจ้าสมิงพราย
อืม อืม
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
เราก็อ้อมมานะเออเออ
อืมไปโน่น
ก็ไปฝั่งนู้นไปตรงนี้
ไปขึ้นสะพานโน่นอีก ขึ้นสะพานโน่นอีก
ขึ้นสะพานนู้นแล้วก็ไปตรงนู้นเออเออจริงว่ะ
เมื่อกี้เรามาสะพานนี้
อืม
ไปสะพาน
มันก็เป็นวงแหวนเนาะ ติดทางด่วนปะ
อีก 500 เมตร เบี่ยงขวาเล็กน้อย
เมื่อกี้เป็นสะพาน
อืม
มาไม่ลง
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นสะพานตรงนี้ใช่ไหม
ขึ้นคนละ
ฮะ ไม่แล้วมันมีสะพานที่เราถ่ายรูปเมื่อกี้เนี่ย
อุ้ย
คืนนี้ซักเสื้อผ้าเสร็จพาเมียไปเที่ยวอีกสักพัก เมียยิ้มเลย ยิ้มแป้นเลย พาไปล้างส้วมวัดจะได้บุญเยอะๆดีว่า
คนไม่ขาวพอตรงนี้รถไฟก็มีไม่ตกลงใส่ โอ้ มันคือคนละสะพาน
นู่นไงสะพานนู่นไงนู่น แต่มันต้องข้ามไปฝั่งนู้น
อืม
พระรามสาม
สุขสวัสดิ์พระรามสาม
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
เราได้ขึ้นไหม
หักข้างข้าง
ขึ้น ขึ้นสิ
เออเดี๋ยวสะพานถ่ายรูปเมื่อกี้ไง เนี่ย
ใช่ใช่ที่เราอยู่ตรงนั้นเรา
สะพาน อืม
ถ่ายรูปมานะ
สาวเมืองกาญ
ยังไปยัง สะพานพระรามสาม
สอง
สาม
สอง
ก็เมื่อกี้สามอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมน่ะสองอ่ะ
<laughs> อิ๊ว ใครเมาวะ
ก็เขียนอยู่เห็นนะ
ถนนพระราม
ถนนอันนั้นสะพานภูมิพล
พระละเออ ถนนพระรามที่สาม บอกว่าสะพานเฉยเลย อืมอืมอืมสะพานกว้าง
อัน นี้สะพานภูมิพล 1อันนั้นสองอันนี้หนึ่ง
อืม สามเราผ่านมาแล้วเหรอ อันนู้นอ่ะ